สามารถไปที่กรมที่ดินได้ แต่ว่าไปกรมที่ดินเนี่ยต้องไปในเวลาราชการ แล้วก็ วันหนึ่งเนี่ยจำกัดแค่50 คนเท่านั้น กับตอนนี้มีบริการให้ประชาชนก็คือสามารถใช้บริการออนไลน์ได้ แต่ว่ารบกวนให้เราเข้าไปในไลน์หน่อย แล้วก็ add เจ้าหน้าที่จะได้มาประชาสัมพันธ์ว่าต้องทำยังไงบ้าง เราก็เลยเข้าไปในไลน์ค่ะ เขาก็ให้ add ไลน์มา แล้วเข้าไปสวัสดีค่ะประวีณมัยต้องการจะอัปเดตข้อมูลที่ดิน call center ก็ให้ข้อมูลมานิดนึงแล้วก็บอกว่าขอโทรคุยได้ไหมจะได้บอกวิธีการ ก็คือเขาก็เหมือนกับให้เราเนี่ยคุยในไลน์แล้วตอนนั้นเนี่ยจริงๆคือ ตอนนั้นตันจำไม่ได้เพราะว่าตัวเองนั่งทำงานอื่นอยู่ที่หน้าคอมด้วยอย่างเงี้ยค่ะพอเขาโทรมาเนี่ยเหมือนกับเขาน่าจะให้เรากดเข้าไปในปุ่มอะไรสักอย่างที่เป็นโลโก้ของกรมที่ดินเราก็กดเข้าไปพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยสาย call center ก็จะเริ่มแบบโน้มน้าวจูงใจให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินเราก็คือประเด็นสำคัญที่เรารู้สึกว่าเป็นบทเรียนก็คือเขามาในฟอร์มที่ทำให้เราเชื่อตั้งแต่แรกว่าเป็นกรมที่ดินเพราะว่าพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็คือเว็บไซต์กรมที่ดินปลอมที่มีปุ่มต่างๆเหมือนกรมที่ดินทุกอย่างเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเข้าหน้าเว็บไซต์ของกรมที่ดินอยู่แล้วแล้วพอไปดูในมือถือเนี่ยมันคล้ายกันมากเขาก็ให้เราเนี่ยเข้าไปกดแล้วบอกว่าให้เข้าไปลงทะเบียนก่อนก็จะมีการให้แบบใส่ชื่อเราแล้วก็คิดว่าจะมีอีกข้อมูลหนึ่งก็คือพอลงทะเบียนเนี่ยบอกให้ใช้เลขที่บัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวให้เราแบบกรอกเข้าไป แล้วก็จะมีให้เราบอกว่าลงแอปเนี่ยเดี๋ยวจะต้องกรอกข้อมูลที่เป็นการตั้งรหัสสำหรับแอปกรมที่ดินที่ต่อไปเวลาพี่จะอัปเดตข้อมูลที่ดินเนี่ยให้เข้าแอปนี้ให้จำให้ดีนะรหัสตัวนี้ต้องใช้ไปตลอดเราก็มีการตั้งเป็นเลขพิน6หลักเขาให้เราตั้งเลขพิน6หลัก2ครั้งแล้วก็4หลัก2ครั้งค่ะเราก็เลยตั้งเลขพิน6หลักไปซึ่งเลขพินเนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันก็คือพอมาย้อนดูคืออย่างคนทั่วไปก็อาจจะมีการตั้งพินที่เป็นเลขที่จำง่ายๆและพิน6หลักตัวนี้ก็อาจจะไปเหมือนพินของแอปธนาคารหรือว่าแอปอื่นๆที่เราใช้ตั้งพินอยู่แล้วก็จะเป็นช่องทางที่เขาจะเอาตัวเลขนี้ไปใช้ต่อได้ใช่ไหมคะจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการสร้างความน่าเชื่อถือต่อด้วยการที่บอกว่าให้ไปเอาโฉนดที่ดินมาดูซิเดี๋ยวจะเช็คข้อมูลก่อนเพราะว่าจะอัปเดตข้อมูลเนี่ยข้อมูลมันต้องถูกต้องตรงกันเป๊ะๆนะ ก็เลย บอกเขาว่าเอ้ยเราไม่มีข้อมูลเรื่องโฉนดหรอกไม่ได้มีโฉนดอยู่กับตัวเขายังให้เราจดเลยว่างั้นเดี๋ยวไปจดข้อมูลพวกนี้นะว่ามันตรงกันหรือเปล่าเราก็ยังจดตามเขาเลยว่ามีข้อมูลระวางมีข้อมูลที่ดินมีเลขที่โฉนดมีเนื้อที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จดไประหว่างนั้นเนี่ยเขาก็จะชวนคุยไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงมือถือเนี่ยที่ช่วงที่คุยเนี่ยก็คือมันจะเป็นการฟรีซหน้าจอไปแล้วคือเหมือนกับว่า มันทำอะไรกับเครื่องมือถือไม่ได้แล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยเรายังใช้ LINE ใช้โน้ตบุ๊กของเราได้ปกติเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้แบบต้องรีบวางโทรศัพท์อะไรเราก็เลยแบบเขาคุยอะไรมาเราก็คุยตอบโต้กับเขาไปอะค่ะเสร็จแล้วก็จะมีช็อตที่เขาให้สแกนใบหน้าก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้กรมที่ดินเนี่ยก็คือจะต้องมีระบบสแกนใบหน้านะเทียบเท่ากับธนาคารคือยกระดับความปลอดภัยแล้วคือเราเชื่อไปแล้วแต่แรกเป็นกรมที่ดินนะคะพอให้สแกนใบหน้าก็เลยคิดไปแล้วว่าโอเคคงจะเป็นแบบว่าระบบของเขาที่เดี๋ยวนี้หน่วยงานรัฐมีสแกนใบหน้าแล้วก็เลยสแกนใบหน้าไป เสร็จแล้วเนี่ยพอตอนหลังๆเนี่ยพอจะมารู้ว่าเอ้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยคือเขาพยายามหลอกเอาข้อมูลส่วนบุคคลเราไปด้วยขณะเดียวกันเขาก็มีข้อมูลส่วนหนึ่งมาด้วย